สำหรับไทเกอร์ D4D นะครับ เสริมแหนบบรรทุกประมาณ 3 ตันครึ่งมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแหนบทรงนี้จะรับน้ำหนักที่ 3 ตันครึ่งได้หรือเปล่านะครับ ทำการดัดโค้งด้านหลังให้นะครับ เพื่อให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ เปลี่ยนโช้คหนึ่งคู่ อย่างนั่งเพลามีนะครับอ่ะมาดูทรงแหนบด้านหน้าและด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เปิดช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ไป ประมาณนี้ครับ ไทเกอร์ครับ D4D ครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบน้ำหนักกันที่ 3 ตันครึ่งนะครับ ลูกค้ามาทำรถที่นี่ก็ได้เห็นเลยครับ ได้ทดสอบกันเลยนะครับทำแล้วต้องจบครับ ต้องแบกได้ 3 ตันครึ่งไม่นั่งเพลาครับ เสริมแหนบแล้วต้องทำให้ได้ครับ เสริมแหนบรับน้ำหนักประมาณ 3 ตัน หรือ 3 ตันครึ่ง ลูกค้านี่ใจปั้มน่าดูเลยนะเนี่ย เสริม 3 ตัน 3 ตันครึ่งล่อซะ4 ตันเลยใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมว่ามันรับได้จริงเปล่า ลองของเลยครับนะฮะ อ่ะมาดูกันว่า4 ตันนั่งเพลาไหมนะครับ4 ตันไม่นั่งเพลานะฮะเห็นไหมฮะ ก็โอเคนะฮะเสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับสำหรับไทเกอร์ D4D ครับ นี่ฮะแบกน้ำหนักกันที่ 4 ตันนะครับ อันนี้ลูกค้าลองทดสอบแค่ดูสมรรถนะของแหนบนะครับ ว่ารับได้ไหม4 ตันนั่งเพลาไหมล้อติดซุ้มไหมนะครับ แค่ใส่น้ำหนักดูแค่นั้นเองนะครับ ก็ใส่ได้ครับ ระดับ 4 ตันก็ใส่ได้ ถ้าจะให้ดีก็ 3 ตันครึ่งพอนะสำหรับรถเพลาเดิมนะครับอ่ะทำรถกันที่นี่แล้วก็ไม่ต้องลุ้นครับ ไม่ต้องไปลุ้นกันหน้างาน ไม่ต้องคาใจกันทั้งนั้นนะครับ ทำรถแล้วก็แบกกันเลยอ่ะลองดูทรงกันเลยครับว่าเป็นยังไงสำหรับ D4D ครับลำนี้ก็ผ่านครับช่วงล่าง 3 ตันครึ่งนะฮะ นี่ให้ดูยกหน่อยยกหน่อย รถเบาไม่แข็งนะครับนะเห็นไหมฮะอ่ะเราเสริมแนวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วลำนี้เราจะเปิดช่วงเด้งมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขารถเขาสวนนะครับนะฮะเปิดช่วงเด้งให้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ โอเค ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็มีช่วงยืดหยุ่นให้ลำนี้แบกน้ำหนักเลย 3 ตันครึ่งถึง 4 ตันก็พอแบกไหวครับอ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยเป็นไทเกอร์ครับ D4D ครับถึงจะรุ่นเก่านะฮะ เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับ ลูกค้าทดสอบแบกน้ำหนักกันเลยที่ 4 ตันนะครับ โอเค เดินทางปลอดภัยครับ ไม่แน่นิ่มนวลครับอ่ะไปได้ครับ ขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปฉุยเลยครับ สุดยอด ขอบคุณมากๆครับ